สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นสมาชิกกลุ่มสมุนไพรเพื่อสุขภาพบ้านโรงวัวค่ะ ก็ปัจจุบันก็ ทำพวกลูกประคบอะค่ะ ลูกประคบอบลูกประคบแล้วก็ ถุงอบตัว
อืมอันนี้คือใส่ในตู้แบบสมุนไพรอบใช่ไหมคะที่เป็นหม้อต้ม
อบตัวค่ะ ใช่ค่ะที่เป็นหม้อต้มอะค่ะ
อ๋อแล้วด้านหลังนี่คือมีสมุนไพรอันไหนช่วยอะไรบ้างคะเดี๋ยวให้พี่พาดูได้ไหมคะ
ตัวนี้ อ๋ออันนี้จะต้อง อันนี้เหรอคะ นี่
ให้เราว่าตัวไหนคืออะไร
อันนี้คือลูกค้าเดี๋ยวนี้ไม่ได้แบ่งขายอะค่ะถ้าส่วนมากจะยกกระสอบให้ลูกค้า
นะ
เขาจะเอาไปแพ็คเอง
เป็นกระสอบอย่างนี้จะราคาประมาณเท่าไหร่คะถ้าแบบ
ราคาส่งเลยค่ะ
อ๋อ
อันนี้ชิโตอันนี้คืออะไรคะพี่
อันนี้เปิดโซดาสินค้าราคาส่งจากบ้านก็แค่ร้อยเดียว120 บาทกันแล้วแต่
ช่วยเรื่องอะไรคะอันนี้
อันนี้มันพวก ลดน้ำตาลได้ค่ะตัวนี้ลดน้ำตาลในเลือดได้
บำรุง อ๋อ ที่ดอกอัญชันเลย
อันนี้ดอกอัญชันค่ะ
ช่วยเรื่องอะไรคะ
บำรุงสายตาค่ะ เส้นผมทำสายตาขิงก็ ต้านหวัดได้อยู่เหมือนกันค่ะ
อืม
ของอบแห้งก็คือว่าทำตามที่เขาสั่งค่ะ
อ๋อ
อันนี้มันช่วงโควิดพี่ก็เลยของไม่ได้ออกเลย ก็สต็อกไว้ให้เขาแต่ว่าไม่ นี่ใบเตยใบเตยนี่เขาไปทำลูกประคบด้วยแล้วทำน้ำสมุนไพรค่ะ
อืม อันนี้คือ สมุนไพรอย่างนี้ก็คือรับมาจากในชุมชนหรือว่าพี่ทำจากไหน
รับชุมชนด้วยนอกชุมชนด้วย อันนี้ก็จะเป็นมะตูมค่ะมะตูมนี่ก็คือถ้าเกิดออเดอร์แพ็คก็คือแพ็คส่งตามพวก OTOP แล้วก็เส้นสายเอเชียตามปั๊มน้ำมันนะคะ
ถ้าอย่าง
อืม
อันเนี้ย
นี้แพ็คจะแพ็คได้เท่าไหร่คะถุงหนึ่ง
อันนี้ถ้าเขาขายหน้าร้านนะมัน100 บาท
อืม
100 บาทนะหน้าร้านอะ
กี่กรัมคะเนี่ย
เออครึ่งกิโลจ้ะ
อันนี้ช่วยเรื่องอะไรคะมะตูม
อืม
มะตูมเขาก็ต้มน้ำดื่มกับพวก
อ๋อดื่มแบบทานจิบเล่นระหว่าง
ดื่มใช่ใช่เหมือน
แก้
อ๋อ
แก้กระหายน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามัน
กระหาย
เออพวกท้องผูกพวกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีนะตัวนี้
แล้วถุงเขียวๆนี่คืออะไรคะพี่
อันนี้อ๋ออันนี้ผงมะรุมค่ะผงมะรุมก็คือว่าถ้าเขาตอนนี้คือว่าออเดอร์สั่งอย่างเดียว
อ๋อ
<laughs> สั่งถึงทำเพราะว่าปัญหาติดปัญหาคือมันไม่มีอย. เราทำกันเองในชุมชนในบ้านอย่างเงี้ยมันไปไม่สุดทางอ่ะ
เท่าไหร่คะถุงหนึ่งประมาณ
ถุงหนึ่งถ้าร้านขายปลีกก็80 บาท จ้ะ
อืม
ส่งเขา60เขาขาย80หน้าร้านเขาขาย 80 บาทถึง100
อ๋อ
บาทประมาณเนี้ย
แล้วอันนี้คือถุงมะม่วงอันนี้คืออะไรคะพี่
อ๋อนี่เหรอกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบแดงกระเจี๊ยบแดงจริงๆอ่ะบ้านเราคือในชุมชนของเราปีหนึ่งก็หลายเป็นตันอยู่ที่รับไปส่งค่ะไม่ค่อยได้แพ็คส่วนมากจะส่งเป็นกระสอบแบบนี้
กระเจี๊ยบนี่คือปลูกได้ทั้งปีเลยเหรอคะมีตังเยอะ
พอเป็นแค่ช่วงปลายปีค่ะเพราะว่า ช่วงปลายปีที่ว่าเอยมีฝนหน่อยหน่อยแล้วก็ ไปถึงธันวาเก็บเกี่ยวธันวามกราอย่างเงี้ย
ถุงละเท่าไหร่คะ
ธันวามกรา ถุงนี้เหรอคะถุงนี้เขาขายหน้าร้านอยู่ประมาณ80 บาทที่ส่งเขา55ส่ง 55แต่เขาขาย80แต่ถ้ายกกระสอบถูกมาก
อืม
อ๋อยกกระสอบกระสอบละเท่าไหร่คะกระเจี๊ยบ
กระสอบละ15 กิโล กระสอบละ15 กิโลก็พี่ส่งเขาอยู่ที่170
อืม
แต่เขาน่าจะไปขายขีดละ35นะ ขายตกขีดละ35คือตอนนี้ไม่ได้เน้นแพ็คอะแพ็คนี่
อืม